สวัสดีค่ะ ช่องมะลิเล่านิทาน วันนี้นำเสนอนิทานเรื่อง หนุ่มขี้อาย ได้เมียสวย ครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานนัก มีชายกำพร้าที่ชื่อว่าเจ้าบุญ เจ้าบุญนั้น อาศัยอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆ เพียงลำพัง ที่ตั้งอยู่ริมน้ำตกใกล้ๆกับชายป่า ณท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ เจ้าบุญเกิดมาพ่อกับแม่ของชายหนุ่มก็ได้ตายจากไป ตั้งแต่เจ้าบุญอายุยังน้อย ทำให้เจ้าบุญชายหนุ่ม มักจะขึ้นเขาและหาของป่า เพื่อนำมาขาย ชายหนุ่มเป็นคนขี้อายมาก วันๆไม่ค่อยได้พูดคุยกับใคร อยู่แต่กับน้ำตกและป่าเขา โชคดีที่ว่า เจ้าบุญยังรู้จักสมุนไพรและว่านต่างๆ จึงทำให้ชายหนุ่ม นำว่านที่ได้มานำมาตากแห้ง และแยกประเภท นำมามัดรวมกันเป็นมัดๆ พอขายและได้เงินจึงได้นำเงินนั้นมาใช้จ่าย พอได้เงินมาเลี้ยงชีพและดูแลตนเอง อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มก็ได้ออกไปหาขุดว่านและมองหาสมุนไพรดังเช่นทุกวัน เจ้าบุญมัดผ้าขาวม้าเอาไว้บนศีรษะ สะพายย่ามไว้บนบ่า และมือยังถือเสียมอันเล็กๆติดมือไปด้วย ชายหนุ่มเดินลัดเลาะริมลำธารมาเรื่อยๆ เสียงน้ำตกดังกระทบหินเป็นระยะระยะ และแสงแดดที่สาดส่อง ผสมกับเสียงนกร้อง เจ้าบุญจึงได้หยุดนั่งพักลงที่โขดหิน ก่อนจะหันไปรอบๆ เพื่อมองหาแหล่งน้ำ หวังจะดื่มกินแก้กระหาย ทันใดนั้นเอง ชายหนุ่มที่หันไปมองแอ่งน้ำในลำธาร ชายหนุ่มก็ต้องพบกับเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เป็นชุดไหมสีทองประดับเพชรพลอย คล้ายกับปีกนก ปักลายสวยงามอย่างลงตัว เหลืองอลามวางไว้บนโขดหิน ชายหนุ่มจึงได้เดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วหยิบปีกนกชุดนั้นใส่เข้าไว้ในย่าม ที่เขานั้นได้สะพายมาด้วย ซึ่งปีกนกเป็นปีกนกที่สวยงามมาก ชายหนุ่มคิดในใจว่า ปีกนกอะไรกันนี่ ช่างสวยเหลือเกิน เกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเห็น ใครกันนะ ได้มาลืมเอาไว้ เมื่อชายหนุ่มคิดได้ดังนั้นแล้ว จึงได้เดินออกมาจากก้อนหินนั้น โดยที่มีปีกนกใส่ในย่ามมาด้วย เจ้าบุญได้เดินมุ่งหน้า ตรงไปยังป่า เพื่อหาสมุนไพรและขุดหาว่าน เพื่อนำมาขาย นางโมรี นางเป็นนางฟ้าจำแลง นางนั้นได้ถอดปีกอันสวยงามนั้นออก นางฟ้าที่กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน พอนางขึ้นมาจากน้ำ นางโมรีก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าปีกที่นางถอดเอาไว้บนโขดหินนั้น ตอนนี้ได้หายไปหมดแล้ว นั่นมันจึงหมายความว่า นางไม่สามารถกลับขึ้นไปบนสวรรค์ได้อีก หากว่านางนั้นไม่ได้สวมปีกนก อันสวยสดงดงามนั้น ทางด้านเจ้าบุญ หลังจากที่ออกไปหาสมุนไพร เจ้าบุญได้สมุนไพรมาแล้ว ก็พบค่ำพอดี ชายหนุ่มจึงได้รีบกลับมาที่บ้าน เจ้าบุญพอมาถึงบ้าน เขาก็ได้แขวนปีกนกนั้นไว้ที่ฝาบ้าน ด้วยความสวยสดงดงาม ปีกนกที่เปล่งประกายส่องแสงเรืองรองออกมา ทำให้ยามค่ำคืนที่มืดสนิทนั้น กลับสว่างไสวไปทั่วบริเวณ ชายหนุ่มจัดการ ก่อไฟและหุงหาอาหาร หลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้ว เขาก็รีบเข้ามุ้งนอน เพราะว่าความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล จึงทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและเมื่อยล้าเป็นอย่างมาก หลังจากที่เจ้าบุญหลับตาลงได้ไม่นาน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เจ้าบุญจึงได้ลุกมาเปิดประตู ทันใดนั้นเอง เขาก็ต้องพบกับ ตายอด ตายอดนั้นเป็นพ่อค้าคาราวานเร่ที่ขนสินค้าใส่เกวียนแล้วเร่ขาย ตายอดเร่ขายสินค้าไปตามหมู่บ้านและตามหัวเมืองต่างๆ พ่อหนุ่ม ค่ำคืนนี้ ข้างนอกมันช่างมืดนัก ฉันผ่านมาทางนี้ กำลังจะขนสินค้า เพื่อนำไปขายในเมือง ฉันรอนแรมมาหลายคืนแล้ว คงจะอีกไกล ถ้าจะถึงที่พักในเมือง และค่ำคืนนี้ ฉันขอที่พักพิง สำหรับฉันกับวัวเทียมเกวียนจะได้หรือไม่ ฉันรบกวนไม่นานหรอก เจ้าบุญ ชายหนุ่มเห็นแล้วก็เกิดสงสารตายอด จึงตกลงรับปาก ให้ตายอดจอดวัวเทียมเกวียน หยุดพักได้ ได้ขอรับ เจ้าบุญรีบตอบด้วยความมีน้ำใจ ตามสะดวกเลยนะขอรับ ตายอดเมื่อได้ฟังดังนั้น ก็ดีใจมาก รีบหยุดเกวียนและหาที่พักบริเวณบ้านของเจ้าบุญในทันที พอรุ่งเช้า เจ้าบุญถึงแม้ว่าหนุ่มจะเป็นคนที่ขี้อาย แต่เจ้าบุญชายหนุ่มยังเป็นคนที่มีน้ำใจ ชายหนุ่มเดินมาพร้อมกับยืนห่อข้าวให้กับตายอด แล้วยังพูดกับตายอดพ่อค้าเร่ไปอีกว่า เชิญท่านขึ้นมาบนเรือนของข้า แล้วล้างหน้าล้างตา กินข้าวกินปลากันก่อนเถิด ดังนั้นแล้วตายอดจึงรีบรับคำ ตายอดนั้นได้ขึ้นมาบนเรือนของหนุ่มขี้อาย พอตายอด ขึ้นมาถึงเรือน ตายอดพ่อค้าเร่ เมื่อหันไปเห็นชุดปีกนก อันแสนสวยสดงดงาม ปีกนกคู่นั้นได้แขวนอยู่ที่ผนัง และประจวบกับเป็นจังหวะที่เจ้าบุญ ชายหนุ่มขี้อาย ไปทำอาหารในครัวในหลังบ้านพอดี ตายอดที่รู้จักสินค้า และมูลค่าของสินค้าเป็นอย่างดี พ่อค้าอย่างตายอด จึงได้ปลดเอาปีกนกนั้น แล้วแกล้งตะโกนบอกกับชายหนุ่มไปว่า พ่อหนุ่ม มันสายมากแล้ว ข้าต้องเดินทางต่อละ ขอบใจเอ็งมาก ดังนั้นแล้วตายอดจึงได้รีบขึ้นเกวียน แล้วเร่งเดินทางต่อไปในทันที เจ้าบุญที่ไม่ทันคิด จึงไม่ได้สงสัยอะไร จวบจนมีหญิงสาว ผมยาว ผิวขาวผุดผ่อง ใบหน้าสวยผุดผาด ราวกับนางฟ้า นางสวมชุดชาวบ้าน มายืนที่หน้าบ้าน พร้อมกับพูดขึ้นว่า ท่านได้เอาปีกนกที่ริมน้ำตกมาด้วยหรือไม่ เจ้าบุญตกใจหน้าตาตื่นขึ้นมาในทันที เมื่อหันไปมองที่ฝาผนัง แล้วไม่พบกับปีกนกสองอัน ปีกนกสองอันนั้นได้หายไปเสียแล้ว ข้า ชายหนุ่มตะกุกตะกัก ข้า ข้าแขวนไว้ตรงนี้ แต่มันหายไปแล้ว แล้วเจ้าล่ะ เป็นใครกัน เจ้ารู้ได้อย่างไรว่า ปีกนกนั้นอยู่ที่นี่ นางฟ้าโมรี ฟังดังนั้นแล้ว นางก็ไม่ได้รีรอ รีบบอกความจริงให้กับชายหนุ่มขี้อาย ได้ฟังทั้งหมด ถึงความเป็นไปเป็นมาว่าปีกนกนั้น คือปีกนกนางฟ้าของนางนั่นเอง นางนั้นได้ถอดปีกนกเอาไว้ ก่อนจะลงเล่นน้ำที่ริมน้ำตก เพราะหากว่านางไม่มีปีกนกมาสวมไว้แล้ว นางจะไม่สามารถกลับขึ้นไปบนสวรรค์ได้อีก ดังนั้นแล้ว นางต้องการปีกนางฟ้าของนาง เมื่อฟังดังนั้นแล้ว เจ้าบุญจึงพูดว่า ข้าขอโทษ ปีกนั้นถูกพ่อค้าเร่ ซึ่งเป็นพ่อค้าขายสินค้าได้ขโมยไปเสียแล้ว แต่เจ้าไม่ต้องกังวลดอกนะ ข้าจะไปตามปีกนกคืนมาให้เจ้าด้วยตัวของข้าเอง เจ้าจงอยู่กับข้าเถิด เจ้าจงอยู่กับข้าที่เรือนนี้ก่อน ด้วยความขี้อาย เจ้าบุญจึงได้สร้างกระต๊อบอีกหลัง เพื่อให้นางโมรีได้อยู่และได้อาศัย โดยนางโมรีนั้นได้ขอร้องว่า ขอให้ชายหนุ่มได้ทำกี่เพื่อทอผ้าให้กับนาง ซึ่งเจ้าบุญก็ได้รับปากรับคำ และได้ทำตามที่นางนั้นได้ขอเอาไว้ ทั้งสองคนจึงได้อาศัยอยู่ที่บ้านหลังเดียวกัน ที่ริมน้ำตกแห่งนั้น โดยนางฟ้าโมรีได้ทอหูก โดยลายผ้าที่นางทอนั้น สวยสดงดงามปราณีตและบรรจง และที่สำคัญเป็นลายผ้าที่ไม่เหมือนใคร ส่วนชายหนุ่มขี้อายก็ได้ออกไปตามหาปีกนก ที่พ่อค้าเร่ได้แอบขโมยไปขาย ตายอดนำปีกนกคู่นั้นไปขายได้ราคาอย่างงาม เพราะไม่มีใครเคยพบเห็นปีกนกที่สวยงามแบบนี้มาก่อน กำไรงามจริงโว้ย ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำแบบนี้ ข้าไม่ต้องตะเวนเร่ขายของไปกับคาราวานแล้ว ข้ากลับบ้านไปใช้เงินดีกว่า ไปละโว้ย ไอ้หนุ่มนั่นช่างโง่จริงๆ มีของดีในบ้าน มันยังลำบากลำบนไปหาสมุนมาพายมาขาย โง่โง่โง่ ว่าแล้วตายอดพ่อค้าขายเร่ จึงได้หอบเงิน
ซึ่งเป็นปีกนกที่ปักด้วยทองคำ
ที่ขายปีกนกคำนั้น ไปขายให้กับเจ้าของร้านอัญมณี แล้วตายอดก็รีบกลับบ้านเกิดไป กะว่าจะไม่มาเร่ขายสินค้าอีก ทางด้านหนุ่มขี้อายก็ได้เที่ยวตะเวนหาปีกนกคู่นั้น แต่ทว่าเที่ยวถามใครก็ไม่มีใครรู้และไม่มีใครเคยพบเห็น จนวันเวลาผ่านไป นางฟ้าโมรีกับเจ้าบุญหนุ่มขี้อาย ก็ได้อาศัยร่วมกันในบ้านหลังเดียวกัน จนชาวบ้านแถวนั้นเริ่มสงสัยว่าหนุ่มขี้อายได้ซ่อนเมียที่แสนสวยเอาไว้ในบ้าน ทำให้ชาวบ้านต่างพากันล่ำลือ ล่ำลือกันออกไปหนาหู หนุ่มขี้อายอย่างเจ้าบุญ จึงได้นำเรื่องนี้มาคุยกับนางฟ้าโมรี เจ้าบุญได้พูดว่า ตนนั้นไม่สามารถตามหาปีกทองคำมาคืนให้กับนางได้ แม่นางฟ้า ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วย ที่ข้านั้นไม่สามารถนำปีกนกมาคืนให้แก่เจ้าได้ ดังนั้นข้าจักปกป้องเจ้า จากปากของชาวบ้านกับคำติฉินนินทา เจ้าช่วยบอกข้าทีเถิด ว่าข้านั้นควรจะทำอย่างไร นางฟ้าโมรีเมื่อได้ฟังดังนั้น จึงได้ตอบออกไปว่า เจ้าไม่ต้องกังวลดอก หากวันใดข้านั้นได้ทอผ้าไหมผืนนี้แล้ว ข้าเองก็จักสามารถกลับไปยังบ้านเมืองของข้าได้แล้ว เมื่อถึงเวลาปีกของข้าที่หายไป จะมีคนนำกลับคืนมาให้ที่นี่ และเมื่อถึงเวลาท่านจงอย่ากังวลในความผิดนั้นเลย มันเป็นกรรมลิขิต ดังนั้นแล้ว ทั้งสองคนก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านน้ำตกริมลำธาร หากแต่ว่าทั้งสองนั้นได้แยกบ้านกันอยู่คนละหลัง โดยหนุ่มขี้อายได้ทำหน้าที่หาฟืน หาบน้ำตำข้าว ส่วนนางฟ้าโมรีก็ได้ทอผ้าและทำอาหาร ไม่นานทั้งสองคนก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน จนในที่สุดหนุ่มขี้อายก็ได้พบกับปีกนกทองคำที่พ่อค้านำไปขาย ขณะที่ชายหนุ่มนั้นเดินผ่านร้านขายอัญมณี หากแต่ราคาที่จะซื้อกลับคืนมานั้นสูงลิบลิ่ว หนุ่มขี้อายไม่มีเงินมากพอที่จะสามารถซื้อปีกนกคู่นั้นกลับคืนมาได้ ชายหนุ่มจึงได้เดินคอตกกลับมาที่บ้าน จนแม่นางฟ้าโมรีรู้สึกและสัมผัสได้ทางนิมิต นางจึงได้ยื่นผ้าทอที่เพิ่งทอเสร็จให้กับหนุ่มขี้อายพร้อมกับบอกว่า ท่านจงเอาผ้าไหมทอผืนนี้ไปที่ร้านอัญมณี แล้วแลกเปลี่ยนผ้าทอนั้นกลับมาให้ข้า แล้วท่านจงรีบกลับมา เมื่อได้ฟังดังนั้น หนุ่มขี้อายจึงรีบนำผ้าไหมทอไปแลกกับปีกนกทองคำของนางฟ้า เมื่อเจ้าของร้านอัญมณีเห็นก็พอใจมาก จึงได้รีบเปลี่ยนผ้าทอนั้นกับปีกทองคำ เพราะว่าผ้าทอเป็นไหมทองคำ ไม่มีใครสามารถทำได้ ชายหนุ่มได้ผ้าทอกลับมาที่บ้าน นางฟ้าดีใจมากที่ได้ปีกนกคืนมา และที่สามารถกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนได้ นางฟ้าด้วยความดีใจ สามารถสวมปีกกลับคืนได้ นางจึงกลับบ้านเมืองเมื่อทั้งสองจะต้องจากกัน มันจึงทำให้หนุ่มขี้อาย ต่างคิดถึงและอาลัยอาวรณ์ จนในที่สุด นางฟ้าก็ได้จากไป หลายเดือนต่อมา ด้วยความรักและความคิดถึง นางฟ้าจึงยอมสละทุกอย่าง ทิ้งปีกที่สวยงาม และได้ตัดสินใจมาใช้ชีวิตแบบชาวบ้านกับหนุ่มขี้อาย ในกระท่อมท้ายหมู่บ้านที่ริมน้ำตก ในวันหนึ่ง ในขณะที่ชายหนุ่มได้ออกไปหาสมุนไพรป่า พอกลับมาถึงบ้านเขาก็พบว่า มีอาหารพร้อมทาน วางอยู่สองสามอย่างจนกระทั่ง เขานั้นได้พบกับหญิงสาวชาวบ้าน ที่นั่งรอเขาอยู่ที่ชานบ้าน เมื่อทั้งสองได้พบกัน และด้วยความรักที่มีให้กัน นางฟ้าจึงได้บอกทุกอย่าง และเลือกที่จะอยู่ที่นี่ และเลือกใช้ชีวิตแบบชาวบ้านกับหนุ่มขี้อาย ฉันสามีภรรยาตลอดไป จนชาวบ้านต่างพากันล่ำลือว่า หนุ่มขี้อายได้เมียสวย ทั้งสองจึงได้ครองรักกันในกระท่อมปลายนาที่ริมน้ำตกอย่างมีความสุขตลอดไป